แม้กาลเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานเพียงใด แต่ไม่มีอะไรจะลดทอนความงดงามมหัศจรรย์ของอนุสรณ์ทางพุทธศาสนาแห่งนี้ลงได้แม้แต่น้อย ด้วยพลังศรัทธาอันแรงกล้านำมาสู่ความทุ่มเทของผู้คนที่ได้ช่วยกันขุดเจาะภูผาอันแข็งแกร่ง จนกลายเป็นคูหาถ้ำของชาวพุทธ ทั้งเถรวาทและมหายานที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อกว่า 2,000 ปีล่วงมาแล้ว ประวัติศาสตร์นอกตำราออกเดินทางอีกครั้ง โดยเริ่มต้นบนเส้นทางในเมืองอรังคบาท รัฐมหาราช ทางตะวันตกของประเทศอินเดีย อรังคบาท เรียกชื่อตามพระนามกษัตริย์อรังเซบแห่งราชวงศ์โมกุล ที่เคยใช้เมืองนี้เป็นฐานในการปกครองอินเดียตอนใต้ และยังมีความหมายว่า เมืองแห่งป้อม ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น เพราะที่นี่ยังปรากฏป้อมปราการขนาดใหญ่ให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต พื้นที่ส่วนใหญ่ภายในรัฐมหาราชมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบสูงคล้ายเนินดินเรียกว่าเดกกัน ซึ่งมีมากกว่า 300 แห่งในรัฐนี้ หนึ่งในนั้นคือจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่เทือกเขาแห่งหนึ่งห่างจากตัวเมืองอรังคบาทออกไปราว 2-3 ชั่วโมง นานกว่า 2 ศตวรรษแล้วที่จอห์น สมิธ นายทหารชาวอังกฤษได้เข้ามาล่าเสือที่เทือกเขาแห่งนี้ในปีพุทธศักราช 2362 ตรงกับช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ 2 ของไทย เหตุการณ์คราวนั้นนำมาสู่สิ่งสำคัญโดยบังเอิญ นั่นคือการค้นพบกลุ่มคูหาถ้ำจำนวนมากที่เพิงผาหุบเขารูปทรงเกือกม้าข้างล่างนั้น แต่ละถ้ำคูหาล้วนเต็มไปด้วยความงดงามอลังการทั้งสถาปัตยกรรมและจิตรกรรม แต่ที่สำคัญมากกว่านั้น มันคือการช่วยเติมเต็มเรื่องราวทางพุทธศาสนาในดินแดนชมพูทวีปให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แม่น้ำวโคระที่ไหลผ่านหุบเขาอชันตาอันห่างไกลยังคงทำหน้าที่เหมือนเมื่อ 2,000 ปีก่อน ที่นี่คงจะสงบเงียบเหลือเกินเหมาะแก่การเป็นอาวาสสัปปายะที่เกื้อกูลต่อการบำเพ็ญเพียร เทือกเขาที่อชันตาเป็นหินบะซอลต์ที่เกิดจากภูเขาไฟทั้งลูกได้ถูกเจาะสกัดให้กลายเป็นวัด วิหาร กุฏิ หอสวดมนต์ด้วยเครื่องมือง่ายๆเท่าที่มนุษย์ในโลกยุคโบราณจะพึงหาได้ ทั้งหมดสะท้อนถึงความวิริยะอุตสาหะและพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวผู้รังสรรค์สิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ขึ้น คูหาถ้ำที่เก่าแก่ที่สุดจะเริ่มสร้างก่อนบริเวณตอนกลางหน้าผาก่อนจะค่อยๆสร้างต่อขยายออกไปทางทิศตะวันตกและตะวันออกรวมทั้งสิ้น 30 คูหา คูหาถ้ำเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นใน2ช่วงเวลา ระยะแรกสร้างขึ้นระหว่างพุทธศักราช 350 ถึง 550 หรือราวพุทธศตวรรษที่ 4 ถึง 6 ในยุคที่พุทธศาสนานิกายหินยานหรือเถรวาทรุ่งเรืองภายใต้การอุปถัมภ์โดยกษัตริย์และคหบดีในช่วงราชวงศ์สาตวาหนะที่ปกครองพื้นที่บริเวณรัฐมหาราชก่อนที่พุทธแบบเถรวาทจะเริ่มเสื่อมความนิยมลง คูหาถ้ำได้รับการฟื้นฟูและก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นอีกในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 13 ตรงกับสมัยราชวงศ์วกาตกะพร้อมกับการเข้ามาของศาสนาพุทธนิกายมหายานซึ่งกำลังรุ่งเรือง ดังนั้นคูหาทั้ง 30 แห่งในอชันตาจึงแบ่งเป็นถ้ำพุทธเถรวาทที่สร้างขึ้นในยุคแรกราว 2,200 ปีจำนวน 6 แห่งและถ้ำยุคที่ 2 ที่เป็นพุทธแบบมหายานอายุราว 1,600 ปีลงมาอีกจำนวน 24 แห่ง เราจะเริ่มสำรวจคูหาถ้ำบางส่วนที่สำคัญโดยเริ่มจากถ้ำยุคแรกที่เกิดขึ้นภายใต้ศรัทธาที่มีต่อศาสนาพุทธแบบเถรวาท ถ้ำหมายเลข 10 เป็นหนึ่งในคูหาถ้ำพุทธเถรวาทที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในหมู่ถ้ำอาชันตา หินถูกเจาะสกัดให้เป็นห้องขนาดความสูง 12 เมตร กว้าง 11 เมตร และลึก 25 เมตร เรียกว่าถ้ำเจติยคูหา ทำหน้าที่คล้ายอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานพระสถูปหินขนาดใหญ่ทรงกลม เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้า ในยุคที่ยังไม่มีคติการสร้างพระพุทธรูป เนื่องจากการสร้างพระพุทธเจ้าให้เป็นรูปมนุษย์เพิ่งจะเกิดขึ้นครั้งแรกในสกุลช่างคันธาระ สมัยของพระเจ้ากนิษกะแห่งราชวงศ์กุสานะเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 6 ล่วงมาแล้ว ตามฝาผนังและเสาหินแปดเหลี่ยม 39 ต้น ยังมีภาพจิตรกรรมบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ภาพวาดเหล่านี้ใช้เทคนิคจิตรกรรมด้วยการวาดภาพลงบนพื้นผิวปูนที่แห้ง แตกต่างจากการวาดลงบนปูนเปียกหรือเฟรสโกตามที่ศิลปินชาติตะวันตกนิยมใช้กัน เนื่องจากถ้ำหมายเลข 10 เป็นถ้ำที่จอห์น สมิธ นายทหารชาวอังกฤษได้เข้ามาทำการสำรวจเป็นครั้งแรก เขาจึงลงลายมือชื่อไว้ที่เสาต้นหนึ่ง พร้อมระบุวันที่ 28 เมษายน คริสตศักราช 1819 นี่คือถ้ำหมายเลข 9 ที่อยู่ติดกัน ถ้ำนี้คือเจติยคูหาของฝ่ายเถรวาท เช่นเดียวกับถ้ำหมายเลข 10 แม้จะมีขนาดที่เล็กกว่าถ้ำหมายเลข 10 แต่ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน ห้องเพดานที่เป็นทรงโค้ง ตรงกลางเป็นที่ตั้งของพระสถูปที่สามารถเดินประทักษิณได้โดยรอบ เสาภายในถ้ำทั้ง 23 ต้น ตั้งเรียงราย มีภาพพุทธประวัติและชาดก ซึ่งเชื่อว่าน่าจะถูกเพิ่มเติมเข้ามาในภายหลังราวพุทธศตวรรษที่ 10 เป็นต้นมา ถ้ำหมายเลข 12 เป็นถ้ำพุทธเถรวาทอีกแห่ง ทำหน้าที่เป็นสังฆาราม หรือกุฏิสำหรับพระภิกษุจำพรรษา ภายในถ้ำถูกเจาะเป็นคูหาจำนวน 12 ห้อง แต่ละห้องสกัดเป็นแท่นหินสำหรับภิกษุจำวัดได้2รูป ห้องเล็กๆเหล่านี้สะท้อนถึงความสันโดษเรียบง่ายของภิกษุเมื่อ 2,000 ปีก่อนได้อย่างชัดเจน จากถ้ำพุทธเถรวาทในยุคแรก เมื่อพุทธแบบมหายานเข้ามาแทนที่ได้เกิดการก่อสร้างวิหารถ้ำขึ้นอีก 24 ถ้ำ หลายถ้ำมีขนาดใหญ่และถูกรังสรรค์ขึ้นอย่างวิจิตรงดงาม เกือบพันปีมาแล้วที่จารึกแห่งปราสาทพระขันกล่าวถึงราชมังคาหรือถนนหลวง5สายที่เริ่มจากนครธมแห่งจักรวรรดิบายนมุ่งสู่ดินแดนต่างๆ หนึ่งในนั้นมีปลายทางอยู่ที่วิมายปุระหรือเมืองพิมาย ร่วมออกเดินทางไปในดินแดนอีสานใต้จากเทือกเขาพนมดงรักสู่ปราสาทหินพิมายพร้อมตื่นตาตื่นใจไปกับปราสาทน้อยใหญ่เกือบ 20 แห่งบนเส้นทางถนนโบราณราชมังคา เต็มอิ่มไปด้วยความรู้แบบนอกตำรากับอาจารย์วรนัยพงษาชลากรผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีพร้อมกิจกรรมเสวนาเพื่อไขคำตอบในสิ่งที่คุณอยากรู้โดยอดิศักดิ์ศรีสมผู้ผลิตรายการประวัติศาสตร์นอกตำรา 4 วัน 3 คืนระหว่างวันที่ 26-29 เมษายน 2568 ติดตามโปรแกรมการเดินทางและแจ้งความประสงค์ของท่านได้ผ่านไลน์ท่องเที่ยวนอกตำรา Facebook Page ประวัติศาสตร์นอกตำราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 098-880-6997 ท่องเที่ยวอย่างมีคุณค่าได้ทั้งปัญญาความสนุกและสุขใจกับประวัติศาสตร์นอกตำรา ถ้ำหมายเลขหนึ่งเป็นวิหารของฝ่ายมหายาน ภายในมีขนาดกว้างยาว 35.7 เมตร คูณ 27.6 เมตร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงธรรม และยังมีการขุดเจาะห้องเล็กๆ โดยรอบอีกหลายห้อง เพื่อใช้เป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์ ถ้ำหมายเลขหนึ่งมีชื่อเสียงด้านภาพจิตรกรรมที่ยังสมบูรณ์อยู่หลายภาพ มีทั้งภาพพุทธประวัติและชาดก ส่วนภาพที่มีชื่อเสียงที่สุด คือภาพจิตรกรรมขนาดใหญ่ของพระโพธิสัตว์ปัทมปาณิ และพระโพธิสัตว์วัชรปาณีที่ยังคงสภาพสมบูรณ์แม้เวลาจะผ่านมากว่าพันปี ติดกับถ้ำหมายเลขหนึ่ง นี่คือถ้ำหมายเลขสองของฝ่ายมหายาน ซึ่งมีรูปแบบใกล้เคียงกับถ้ำหมายเลขหนึ่ง ผนังภายในถ้ำล้วนเต็มไปด้วยภาพชาดกตอนต่างๆ เช่น เรื่องวิทุระชาดกที่พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นวิทุระบัณฑิต ผู้แน่วแน่ในการบำเพ็ญสัจจะบารมี ภาพพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าแสดงยมกะปาฏิหาริย์ที่เมืองสาวัตถี รวมถึงเรื่องราวของพระโพธิสัตว์เป็นต้น ภาพจิตรกรรมอายุกว่าพันปีในถ้ำหมายเลขสองเหล่านี้ นอกจากการวาดภาพแบบปูนแห้งแล้ว เรายังพบการใช้เทคนิคแบบเทมเพอราหรือการวาดด้วยสีฝุ่น โดยมีสีที่นิยมใช้ 5 สี ได้แก่สีแดง ขาว เหลือง น้ำเงิน และสีดำ นี่คือวิหารถ้ำมหายานที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มถ้ำอาชันตา ถ้ำหมายเลข 4 มีอายุตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 12 บริเวณกรอบประตูทางเข้าถูกแกะสลักอย่างประณีตงดงาม โดยมีรูปพระโพธิสัตว์ปัทมปาณิที่มีชื่อเสียงอยู่ทางด้านขวาของกรอบประตู ภายในผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้ำแห่งนี้มีพื้นที่เกือบ 970 ตารางเมตร สามารถบรรจุคนได้หลายร้อยคน ด้านในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงธรรมขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับวิหารมหายานก่อนหน้านี้ ด้วยความใหญ่โตของวิหารถ้ำหมายเลข 4 สะท้อนถึงพลังศรัทธาอันแรงกล้า ที่ผู้สร้างต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะในการสกัดหินด้วยค้อนและสิ่วทีละน้อย จนกลายเป็นมหาวิหารอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ การก่อสร้างวิหารถ้ำในยุคมหายานยังก้าวหน้าไปอีกขั้น เช่นกรณีถ้ำหมายเลข 6 ที่ถูกขุดเจาะให้เป็นวิหารที่มี2ชั้น ชั้นล่างของถ้ำหมายเลข 6 น่าจะถูกสร้างขึ้นในช่วงแรกๆ ที่พุทธศาสนามหายานเข้ามาที่นี่ในสมัยราชวงศ์วกาตกะ ราวต้นพุทธศตวรรษที่ 11 ห้องโถงชั้นล่างประกอบด้วยเสาขนาดใหญ่จำนวน 16 ต้น จัดเรียงเป็น 4 แถว ด้านในมีห้องประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงธรรมเป็นประธานอยู่ ส่วนชั้นบนเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงธรรมเช่นเดียวกับชั้นล่าง นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆอีกหลายองค์ รวมทั้งยังมีภาพจิตรกรรมให้ชมด้วย สำหรับวิหารถ้ำหมายเลข 6 มีเพียงชั้นล่างเท่านั้นที่สร้างจนแล้วเสร็จ ขณะที่ชั้นบนได้หยุดการก่อสร้างไป เห็นได้จากร่องรอยบางส่วนของพื้นที่มีการเจาะสกัดหินที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นี่คือถ้ำหมายเลข 17 เป็นที่จำพรรษาของภิกษุฝ่ายมหายาน วิหารขนาดใหญ่แห่งนี้ได้รับการยกย่องว่ามีภาพวาดที่งดงามและสมบูรณ์ที่สุดกว่าวิหารใดๆในอชันตา ที่ถ้ำหมายเลข 17 ยังพบจารึกอักษรปรามีของพระเจ้าอุเปนตราคุปซึ่งกล่าวว่าพระองค์ได้พระราชทานทุนทรัพย์จำนวนมหาศาลในการก่อสร้างวิหารแห่งนี้ขึ้น ซึ่งที่นี่เป็นหนึ่งในถ้ำที่พระองค์ทรงอุปถัมภ์การก่อสร้างในอชันตา ภาพจิตรกรรมที่สำคัญภายในถ้ำมีอยู่ราว 30 ภาพ ส่วนใหญ่เป็นภาพจิตรกรรมชาดกต่างๆจำนวนมาก รวมทั้งภาพพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ทั่วทั้งวิหาร ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงฝีมือของช่างศิลปินในสมัยโบราณที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียดและความสมจริงของภาพมากเป็นพิเศษอีกทั้งยังสอดแทรกแสดงเรื่องราวที่หลากหลายทางวัฒนธรรมและสังคมของผู้คนในยุคนั้นด้วย ถัดจากถ้ำหมายเลข 17 ที่นี่คือเจติยคูหาหรืออุโบสถหลังแรกของฝ่ายมหายาน ถ้ำหมายเลข 19 ภายในโถงหลังคาทรงโค้งมีเสา 15 ต้นเป็นที่ประดิษฐานพระสถูป แม้จะเป็นเพียงคูหาถ้ำที่ไม่ใหญ่โตนักแต่ถ้ำแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่งดงามที่สุดของสถาปัตยกรรมหินแกะสลักทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะภาพแกะสลักบริเวณซุ้มประตูทางเข้าช่วยเสริมให้คูหาถ้ำแห่งนี้มีความสวยงามอย่างยิ่ง ยังมีเจติยคูหาสำคัญของฝ่ายมหายานอีกแห่งที่มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรม นั่นคือถ้ำหมายเลข 26 ถ้ำแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 10 ถึงช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 11 โดยมีจารึกระบุว่าพระพุทธภัทรเถระได้รับการสนับสนุนจากมหาอมาตย์พวิราชาผู้รับใช้กษัตริย์อัสมกะได้ทำการก่อสร้างอารามแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นที่ประกอบศาสนกิจ ถ้ำหมายเลข 26 มีลักษณะคล้ายคลึงกับถ้ำที่ 19 เพียงแต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ภายในประกอบด้วยห้องโถง ตรงกลางประดิษฐานพระสถูป กลางพระสถูปมีรูปสลักพระพุทธเจ้าปางแสดงธรรมประทับหย่อนพระบาท บริเวณรอบองค์พระสถูปภายในโถงมีทางเดินด้านข้างสำหรับการเดินเวียนรอบได้ โดยผนังหลังเสาทั้ง 28 ต้นมีภาพสลักพุทธประวัติและรูปพระพุทธเจ้าปางแสดงธรรมรายล้อมอยู่โดยรอบ ภาพสลักชิ้นสำคัญคือภาพมหาปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ด้วยความยาวขององค์กว่า 4 เมตร นี่จึงเป็นงานแกะสลักพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในอชันตา จากจำนวนถ้ำทั้งหมด 30 ถ้ำที่อชันตาไม่ใช่ว่าทุกถ้ำจะสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ บางถ้ำต้องยุติการก่อสร้างลงกลางคัน เช่นถ้ำหมายเลข 24 ความสนใจอยู่ที่ร่องรอยซึ่งถูกทิ้งไว้ตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 11 ทำให้เราพอสันนิษฐานได้ถึงวิธีการก่อสร้างคูหาถ้ำของคนอินเดียโบราณเมื่อกว่าพันปีที่แล้ว นักวิชาการอินเดียสันนิษฐานว่าช่างก่อสร้างจะใช้สิ่วและค้อนเริ่มต้นขุดเจาะอุโมงค์แคบๆก่อนบริเวณที่จะให้เป็นระดับหลังคา จากนั้นจะค่อยๆเจาะด้านนอกเข้าสู่ด้านในขยายออกไปด้านข้างแล้วจึงสกัดลงสู่พื้นล่างเพื่อให้เป็นพื้นคูหาถ้ำส่วนการทำลวดลายต่างๆจะเริ่มทำตั้งแต่ระดับพื้นถ้ำยังสูงอยู่ การเจาะสกัดภูเขาให้กลายเป็นถ้ำขนาดใหญ่อันแสนวิจิตรอย่างลงตัวเช่นนี้แน่นอนว่าทั้งหมดต้องได้รับการออกแบบไว้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำทั้งการวางตำแหน่งเสาการสร้างพระสถูปการเจาะสกัดห้องต่างๆรวมไปถึงการเตรียมผนังสำหรับสรรสร้างงานจิตรกรรมและประติมากรรมอีกจำนวนมาก ที่สำคัญนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาด้วยฝีมือของมนุษย์มิใช่จากการเนรมิตโดยทวยเทพเทวดาใดๆทั้งสิ้น ราวพุทธศักราช 1400 ลงมาเมื่อพุทธศาสนาในอินเดียเริ่มเสื่อมลงหมู่ถ้ำอชันตาก็ได้ถูกทิ้งร้างให้กลืนหายไปท่ามกลางป่าเขาและสาบสูญไปจากความจดจำของโลก กระทั่งเมื่อ 200 ปีที่แล้วอชันตาได้ถูกค้นพบอีกครั้งพร้อมกับการเผยให้เห็นถึงพัฒนาการอันยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมประติมากรรมและจิตรกรรม ทั้งหมดไม่เพียงทำให้ต่อมาอชันตาจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโก แต่ที่มากกว่านั้นอชันตาคือจุดเชื่อมโยงอันทรงคุณค่าทั้งทางด้านประวัติศาสตร์และปรัชญาอันลึกซึ้งของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง